สัญญาณนี้เคยโผล่แค่ตอนบิตคอยน์ชนจุดต่ำสุดทุกครั้ง แล้วตอนนี้มันกลับมาอีกครั้ง สวัสดีครับ สรุปข่าวคริปโตวันที่ 3 ธันวาคม 2025 มีสัญญาณสำคัญจากบิตคอยน์ที่นักวิเคราะห์เฝ้าดูกันตาไม่กระพริบ เพราะ Velocity RSI หรือตัววัดแรงโมเมนตัมของราคาแบบลึก ดันร่วงลงไปต่ำกว่า 10/100 ถือว่าโคตร oversold นักวิเคราะห์ชื่อ On-Chain Mind บอกว่า นี่คือระดับเดียวกับจุดต่ำสุดของตลาดหมี 3 ครั้งล่าสุด ทั้งปี 2018 และช่วงกลางปี 2022 ก่อนราคากลับตัวแรงระลอกใหญ่ เขาย้ำว่านี่คือหนึ่งใน indicator ที่เชื่อถือได้มากที่สุด แล้วตอนนี้มันกระพริบไฟแดงแบบเดียวกับตอนตลาด reset รอบใหญ่ แต่เรื่องหนึ่งที่ผิดปกติในรอบนี้ Long Short Ratio ของ Bitcoin ไม่ได้ลงตาม pattern เดิม กลับสูงยาวนานแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โจเอาจากแพลตฟอร์ม Alpha Tractor บอกว่า ปกติถ้าอัตรานี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของ Altcoins เท่ากับตลาดทำ bottom แต่รอบนี้ส่งสัญญาณหลอกซ้ำๆ ราคาบิตคอยน์ยังร่วงต่อทั้งพฤศจิกายน แปลว่าผู้เล่นกำลังมั่นใจเกินไปหรือไม่ หนึ่งฝั่งบอกนี่คือตลาดหมีของจริงรอบสุดท้าย อีกฝั่งบอกอย่าประมาท เพราะสัญญาณกำลังผิดคิว แต่ชัดๆ คือ BTC อยู่ในระดับที่เคยเกิดเพียงตอนใกล้จุดต่ำสุดใหญ่ของรอบ แล้วแบบนี้จะเป็นโอกาสเข้าที่ดีที่สุด หรือกับดักซ้ำซ้อนก่อนร่วงต่อ นักลงทุนต้องจับตาดูให้ดีเลยรอบนี้ คุณคิดว่า 87K คือจุด bottom หรือยัง คอมเมนต์เลย ถ้าชอบข่าวคริปโตแบบนี้กดไลค์กดติดตามไว้เลย